3 2 1
พี่หนุ่มดูอ้วนขึ้นไหมคะเนี่ย
เมื่อกี้โดนถามว่า อ้วนขึ้นหรือเปล่า เอาครับพี่ สุดยอดเฮ้ย เบียร์ไหมเบียร์ไหมเบียร์ไหม เจอโทรครับโทรมา เอาเย้ โอ้คิดถึงคิดถึง โอ้ ไม่ได้เจอกัน
ครับนานมาก
โอ้ คิดถึงคิดถึงเฮ้ยดิ้งไหมคืนนี้ เอาไหมเอาไหม
ได้
เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะ เอาพี่ป้อมโอ้
50
ฮัลโหล 50
50 แล้วครึ่งทางแล้ว
บ๊ายบาย เฮ้ยเสื้อสวยเสื้อสวย เฮ้ย
เหนื่อยจุงเบย
คิดถึงคิดถึง มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูดไหม runner's journey นิดอะไรอย่างเงี้ย ไป
เอาพี่เก่งไปดิพี่เก่งไปดิ
หนุ่มชื่อหนุ่มไม่ใช่ ชื่อเก่ง อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกไกลไหม
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลอีกอะ ถึง
โอ้
โอ้
สบายดีครับ
คิดถึงสวัสดีนะพี่
สบายดีครับ
ถึงจะไม่หนาวแต่ไม่แดด
ไม่แดดเดี๋ยวสักพักนะ
ฮะ
เดี๋ยวสักพัก
เดี๋ยวสักพักเหรอ
ขอให้โชคดี
โอ้ กูน่าจะเชื่อพี่จรัน พี่จรันบอกเดี๋ยวจะร้อน
ขอให้โชคดี
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
โอ้ย คิดถึงคิดถึง
คิดถึงเหมือนกันครับ
แล้วเจอกัน
เมื่อกี้ เพิ่งแบบว่าตามบี้โทโมฮอคกับพี่ซออยู่
เออโคตรมันเลย
โอ้โหแม่งบี้กัน
ได้ภาพด้วย
ได้อันนี้ตายได้ตามก็แซงกันป่ะ
เนี่ย ได้กล้อง
โอ้โห ได้ครับพี่หนุ่ม
เบียร์ไหมเบียร์ไหม
เอาวันนี้นะเย็นนี้นะ
เย็นนี้นะโอเคโอเคมีแรงวิ่งเลยตอนนี้เรากำลังอยู่กับซอนะครับคนที่นำที่หนึ่งนะฮะ เขาวิ่ง100 โล โอ้ยยินดีด้วย
อยากครับมีข้างหลังตามมานิดๆหมดแล้ว
รู้สึกจะโทรมั้ง
ครับ ผมหมดแล้ว
สู้สู้สู้
ไปให้สุด
นะที่หนึ่งนะฮะคนนี้นำแต่ว่าที่สองก็ตามมาอยู่ สนุกสนุก เราอยู่กับที่สองนะครับโทมาฮอคนะฮะ เราจะปล่อยให้เขาวิ่งนะสมาธินะครับสู้ๆครับผม ไอ้วิ่ง4:49อ่ะ โชคดีท่อ วิ่ง4:42โอ้ดี
ทันครับพี่
ขอให้จบทัน
กล้องครับผมครับผมขอบคุณครับพี่หนุ่ม
โทวิ่ง4กว่า
โทวิ่ง
4 4 4 2
425 ครึ่งแรกต่ำกว่า 430น่ะ แต่ว่าน้องซออยู่ข้างหลังนะ
ซอมัน DNF แล้ว
ไม่เขาจะเดินเข้าเส้นชัย
อ๋อเหรอ
3 กิโลได้มั้ง
อ๋อโอเค
อาจจะได้เจอเพราะว่าเขาเดินแล้ว
โอเคเหมือนกันพี่ก็เดินแล้ว
<laughs> เจอกันพี่หนุ่มเจอกันคิดถึง
<laughs> เจอกันเจอกัน เออเย็นนี้เบียร์ไหม
ฮะ
เบียร์ไหมเย็นนี้
ได้
โอเคโอเค ซอไปแล้วซอไป จะจบแล้วครับ จะได้ไปกิน อะไรอร่อยๆ แล้วลานไหมครับแล้วลานมากครับ อยากกินเบียร์แล้วอยากกินเบียร์ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ